สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเจลพามาชมเป็นรถรั้วนะคะ รถรั้วคอกเพลาลอยค่ะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้เป็นหน้าหมูป่าหล่อๆสีเทาดำกันเลยค่ะ ราคาอยู่ที่เพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญนะคะคันนี้น้องเจลขอบอกเลยว่าเป็นรถจากชุดจดป้ายแดงนะคะ เท่ากับว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อคันนี้ไปปุ๊บ ลูกค้าจะได้เป็นชื่อคนแรกในเล่มทะเบียนรถเลยค่ะ สำหรับคันนี้มีอะไรมาให้บ้างทั้งภายนอกและภายในเดี๋ยวน้องเจลพามาชมกันเลยค่ะ ที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ สีเทาดำหล่อๆเลย มาพร้อมกับหน้าหมูป่า สิ่งแรกที่สะดุดตาคือล้อค่ะ เป็นล้อแม็กเวลนะคะ เราแต่งล้อแม็กเวลให้ทั้งสองล้อเลยค่ะ ล้อหน้านะคะ นี่มาพร้อมกับคอกรั้วจากโรงงานเลยค่ะ สูงสองเมตรสิบ และล้อหลังนะคะ เป็นล้อเพลาลอยค่ะ ล้อกระทะผ่าสำหรับบรรทุกหนักโดยเฉพาะ มาพร้อมกับยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู พร้อมสำหรับบรรทุกหนักอย่างแน่นอนค่ะ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังน้องเจลแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้ค่ะ ตัวนี้แต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้ และด้านล่างนะคะ น้องเจลเสริมแหนบมาให้พร้อมกับเสริมโช้คหกต้น เป็นรถคอกเพลาลอยค่ะ แหนบสแรกตรงเตง พร้อมสำหรับบรรทุกหนักอย่างแน่นอนค่ะ เข้ามาดูภายในตัวรถกันค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะคะ เบาะเป็นเบาะหนัง ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยค่ะ แวววับอ่าใหม่พร้อมใช้งานเลยและสะดวกต่อการทำความสะอาดนะคะ สำหรับคันนี้ไม่น้อยเพียง สามหมื่นห้าพัน กว่ากิโลแค่นั้นเองค่ะ ตัวเครื่องเสียงเป็นระบบหน้าจอสัมผัสนะคะ ตรงนี้เป็นปุ่ม control แอร์ และเกียร์ธรรมดาค่ะ น้องเจลพามาดูห้องเครื่องกันค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ รับประกันว่าเนี้ยบเหมือนมือใหม่มือหนึ่งแน่นอนใช่ค่ะ เพราะรถคันนี้เป็นรถของชุดจดป้ายแดงนะคะ เรียกได้ว่าถือว่ายังเป็นรถป้ายแดงเลยและปีใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาที่แผ่นกันความร้อนยังสภาพเกรด A และจุดที่ต้องเช็คนะคะ จุดแต้มสีเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ที่เห็นจุดเป็นสีสีนั้นคือจุดแต้มสีเดิมจากโรงงานนะคะ และน็อตค่ะต้องเช็คน็อตนะคะน็อตในส่วนของกันชนหน้านะคะ ต้องไม่มีรอยแกะหรือรอยเปลี่ยน ซึ่งรับประกันได้ค่ะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Toyota Revo Single Cab สองจุดสี่ Entry หน้าหมูป่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นรถรั้วเพลาลอยคันนี้ราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้น้องเจมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลูกค้าจองรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ และออกรถภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ รับทันทีขับฟรี เก้าสิบ วันผ่อนอีกทีปีหน้าเลยค่ะ และน้องเจยังมีโปรช่วยค่างวดนะคะ อีกถึง สอง งวดค่ะ นอกจากผ่อนปีหน้าแล้ว น้องเจยังช่วยค่างวดอีก สอง งวดค่ะ ก็คืองวดละ สี่พัน บาท รวมมูลค่ากว่า แปดพัน บาทเลยค่ะ